สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตาม My Chuang D D ทุเรียนบ้านเนินครับ เสียงแหบๆมาอีกแล้วครับ พามาชมบรรยากาศ หลังฝนตกสองวันติดนะครับ ตกครั้งละนานๆนะครับ สภาพดินก็จะเฉอะแฉะหน่อย หญ้าก็เขียวชอุ่มนะครับ หญ้าเขียวชอุ่ม หญ้างามดีเหลือเกินนะครับ แต่ทุเรียนก็ฟื้นนะครับ ฟื้นจากช่วงโทรมๆช่วง หน้าแล้งครับ ยอดด้วนยอดกุดนะครับ ตุยไปหลายต้นนะครับ ต้นใหญ่หนึ่ง ต้นเล็กสองนะครับ หญ้าก็งามเหลือเกินนะดูฮะ จะตัดแล้วก็ ฝนก็ยังไม่หมดนะครับ มันก็จะขึ้นอีก ขึ้นเร็วเลยแค่นี้ หญ้าโคนต้นรกไปหน่อยนะครับ นะฮะ เจอแฉะครับ นี่เพิ่งจะขาดเม็ดนะครับเลย ตั้งแต่เช้าเนี่ยครับตั้งแต่เช้าเพิ่งจะขาดเม็ด เริ่มดูดีชะนี ชะนีสามปีกว่าแล้วตอนนี้ ทรงๆอยู่สองปีครับ เพิ่งจะกระเตื้องขึ้นปีที่สามปีที่สี่นะครับ ขึ้นปีที่สี่นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ หญ้าคาก็บุกเหลือเกินครับตัวนี้ หญ้าคาแรง จาก หญ้าคามีอยู่หย่อมสองหย่อมตอนนี้ จะยึดพื้นที่ ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ กระดุมปี หนึ่งปี โอ้ย ก็จะสดชื่นหน่อยครับ ใบก็จะดูดีหน่อยนะครับ ใบดูดีหน่อย หญ้าก็ดีตามไปด้วยนะครับ เสียเวลาช่วงหน้าแล้งครับ ต้นโทรมมากครับ ต้นโทรม หยุดการเจริญเติบโตครับ เยอะเลย ดีที่ฝนมาเร็ว ถ้ามาช้ากว่านี้อีกนิดนึงก็เสร็จนะครับ แล้งนานครับแล้งตั้งแต่ ตุลา ตุลาเพิ่งมาตกเอาเมื่อ เดือนพฤษภาคิดดูแล้วกัน สภาพหลังฝนตกเจอะแจะ ดูต้นบุกผม ผมเป็นคนที่ชอบต้นบุกมากนะครับ รูปทรงมันไม่เหมือนชาวบ้านดีฮะ ไปขุดมาจากนู่นอำเภอบ่อทอง ชลบุรีครับ ไปขุดหัวข้างทางนะครับ มาปลูก มาปลูกสองสามปีแล้วครับ จะโตขึ้นเรื่อยๆครับ ต้นเล็กนะครับ ปลูกพร้อมกันนะแต่ต้นเล็กต้นนี้ มันจะโตหน่อย สวยครับผมชอบมาก มันจะกลายเป็นอุปสรรคกับ หลินลับแลหรือเปล่าเนี่ย หลินลับแลผมกำลังงามครับ ตัวนี้จริงๆมันจะ สูงมากครับเพราะ หักนะครับ หักไปค่อนต้นเลยนะครับ ไม่ใช่ครึ่งต้นนะ หลินลับแล อร่อยนะครับแต่เขาว่าติดลูกยากนะครับ ติดลูกยากก็เลยปลูกแค่นี้พอเอาไว้กินนะครับ ถ้าปลูกเป็นเชิงธุรกิจเนี่ยคงไม่คุ้มนะครับเพราะลูกเล็กนิดเดียว ลูกละโล เต็มที่ไม่เกินโลครึ่ง หลินลับแล ชั่วโมงนี้ก็ไม่พ้นหมอนทองครับ มาดูต้นต้นนี้ผมไม่รอดครับน้องสามผม ดูว่าน้องสาม พยายามจะยื้อชีวิตแล้วไม่อยู่นะครับ เดี๋ยวปลูกใหม่ ปลูกเถิบมาอีกหน่อยนะครับ ปลูกซะอีกต้นหนึ่ง ที่แรกว่าจะไม่ปลูกแล้ว แต่ยังไงหมอนทองก็ดีที่สุดนะครับ เดี๋ยวจะเอาหมอนทองมาปลูกนะครับ ซุปเปอร์สตาร์ผม สองปีแล้วผิดหวังครับ ลูกเยอะมากดกมากแต่ไม่ได้กินสักลูกหนึ่งนะครับสองปีติดเลย สุดยอด โอเคครับ มาชมบรรยากาศแค่นี้แหละครับ บรรยากาศหลังฝนตก ดูท้องฟ้า ยังชุ่มฉ่ำไปด้วยน้ำตั้งแต่เช้านะครับ ค่อยบ้างแรงมาก อันนี้ขาดเม็ดเลยลงมาดู โอเคครับผมคลิปนี้ขอบคุณสวัสดีครับ